หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
ชีวิตนี้เราลิขิตเอง การกระทำของเราก็จะเป็นผลในอนาคตเรา
อ่าฮะ
ค่ะ
พูดหรือทำอะไรคิดดีทำอะไรมันก็จะเป็นแล้วแต่ว่าความพยายามและความเข้าใจอยู่ตรงไหน
แต่ณวันนี้ happy สุด
อืมอืม
happy นะคะ
ๆจะมีข่าวดีเมื่อไหร่
ที่บอกว่ารอ
พี่มีแต่คนพูดเนี่ยเขาดีเขาดี
เออรักมัน happy
เอา ปีนี้ให้ผ่านก่อนได้ไหมอะเรื่องงาน
เออ
ที่บอกว่าพรีเซนเตอร์นี่ให้รอดูนี่ประมาณเดือนไหนได้ครับ
ปีนี้ไหมคะ
ยังไม่
ยังไม่สรุปเลย
จริงๆยังไม่สรุปยังไม่ทราบอะไรเลยค่ะแต่ว่า ช่วงเนี้ยก็คือเพราะมีละคร2เรื่องแล้วจะถ่ายแบบและโฆษณาตัวอื่นด้วย
อืม
อ่าฮะ
หนูค่อนข้างเต็มไปจนกว่าสิ้นเดือนเมษาเลยค่ะ
อ๋อแต่หลังจากนั้นก็ลุ้นกันอีกทีเนาะ
คือตอนนี้ยังไม่ได้พัก ค่ะหนูยังอยากจะขอพักสัก4 วันนะพี่โก้
แสดงว่าคิว แสดงว่าคิวรับทรัพย์แน่นมาก
แน่นค่ะคือตอนนี้คือโอเคอีเวนต์อาจจะเพลาลงแต่ว่าทางละครแล้วก็พรีเซนเตอร์แล้วก็
อืม
เอาไม่ได้
ถ่ายแบบก็ค่อนข้างเยอะค่ะเหนื่อยเหมือนกันค่ะช่วงนี้นะคะ
อืม อือหือเห็นว่าจะมีถ่ายแบบด้วย
ปีไปถ่ายมาแล้วใช่ไหมคะลูก
หวือหวา
มีถ่ายพรุ่งนี้ด้วยค่ะเล่มหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีบินไปต่างประเทศไปถ่ายด้วยค่ะแล้วก็มี
อ๋อ หลายเล่มเลย
เล่มหนึ่งค่ะคือ
ค่ะ
ประมาณกี่เล่ม
ปีนี้จะได้ดูใช่ไหม
น่าจะได้ดูปกติปูจะมีออกประมาณกลางปีทุกครั้งใช่ไหมคะก็ต้องรอดูใช่ค่ะ
อ่าซัมเมอร์
แสดงว่าเป็น
ที่
อืมจะหวือหวาเหมือนเดิม
แบบเซ็กซี่เลยใช่ไหมเพราะว่าซัมเมอร์
เพราะว่าเราเองก็ฟิต
ไหมคะ
จริงๆแต่ชุดว่ายน้ำไม่รับค่ะ
หุ่นไว้ด้วย
อ๋อโดนห้ามหรือว่าไงเออ
แต่ว่าถ้าเกิดอย่างอื่นก็รับเหมือนเดิม ไม่หรอกค่ะปูว่าจริงๆปูชอบถ่ายแบบเป็นแบบพวกวาโคบีมีอะไรอย่างงี้มากกว่าหรือเป็นสปอร์ตมากกว่า
อืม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 
อืม
ค่ะ
แต่ชุดว่ายน้ำไม่พร้อมอ่ะ
เราก็ฟิตหุ่นไว้เต็มที่นะน้อง
เอออ่าฮะ
อ๋อฟิตหุ่นเพื่อตัวเองค่ะจริงๆ
ปู อ่า
อือหือ
ได้รู้สึกดีกับตัวเอง
อืมประมาณกี่เล่มได้คะสามสี่
ค่ะ ปีนี้จะได้ดูกี่เล่มได้คะ
ตอนนี้ที่มีจองอยู่มี 3-4 เล่มค่ะค่ะ
อืม ก็เรียกว่าอาจจะได้ดูกันทั้งปียาวถึงสิ้นปี
ต้องรอดู ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะคะดีค่ะ
อ่ะถือว่าเป็นปีที่ดีของเราไหมเอ่ยปูปีนี้
ที่
ปูหวังว่า
ดูแบบงานแบบเยอะมาก
ปีก่อนปีที่แล้วมันก็เป็นทางมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะคะปูคิดว่าการงานเหมือนขั้นบันไดอะค่ะก็คือ
อืมอืม อ่าฮะอ่าฮะ
ขอไม่มีจุดสูงสุดคือได้ขึ้นเรื่อยๆก็ดีค่ะ
เออ
อ่า
อืมอือหือ
แล้วจะมีแผนพักเซ็กซี่เลยไหมคะน้องปูมีไหม
คิด
อ๋อตอนนั้นคือ โอ๊ยต้องรอค่ะไม่รู้
อืมรับ
หรือ
เออ
งานเยอะขนาดอ่ะ
ต้อง รอคำสั่งห้ามจากใครหรือเปล่าถึงจะพักเลย
ไม่เขามีออกความคิดเห็นบ้างแต่ว่า
อืม
คือเขาก็โอเคนะถึงในจุดหนึ่งแต่ว่าห้ามมากเกินไป
อย่างจะไปถ่ายแบบที่ต่างประเทศนี่จะมีตามไปคุมไหม
อืมเขามีช่วงสแกนด้วยไหม
อืม
ไม่เขาไม่คุมอะค่ะ
อ่า
อาจจะไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้
ถ้าเกิดเขาว่างจะมาเขาอาจจะมาแวะตอนช่วงวันสุดท้าย 2 วันสุดท้ายอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อืม
ประเทศไหนอะคะลูก
ยังต้องอุบไปก่อนอู้เดี๋ยวเขาโกรธหนู
อืม <laughs>
อย่างว่าเซ็กซี่แล้ว
ก็จริงๆถ้าของปูก็จะเซ็กซี่ประมาณหนึ่งแต่พูดจริงๆก็จะไม่มีการโป๊เปลือยค่ะอันนี้ไม่สำหรับปูคือ
อืม อ่า
อืม
เซ็กซี่ถึงจุดหนึ่งชุดชั้นในเพราะเราก็เป็นพรีเซนเตอร์ชุดชั้นในใช่ไหมคะค่ะ
พี่โน้ตห้ามหรือเปล่าปู
ฮะเขาไม่ห้ามค่ะแต่ตัวปูเองปูรู้สึกว่าเซ็กซี่จริงๆมันมาจากบางครั้งมันไม่มีความจำเป็น
อืม
ที่จะต้องขนาดนั้นแล้วปูก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
ยิ่งเราโตขึ้นเรามีความเป็นผู้หญิงและผู้ใหญ่มากขึ้นมันก็รู้สึกค่อนข้างอึดอัด
อืมอืม ค่ะ
ที่จะไปไกลเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเกรงใจครอบครัวฝ่ายชาย
อืม
กลัวเขาจะมอง
ส่วนหนึ่งค่ะเกรงใจผู้ใหญ่อยู่แล้วก็ส่วนหนึ่งเกรงใจช่องส่วนหนึ่งแล้วจริงๆเราก็ต้องมองว่า
ค่ะ
เราก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะเริ่มโต
โตขึ้น
อืม
ขึ้นค่ะเราก็ต้องคิดว่าเราเซ็กซี่ได้ถึงจุดหนึ่งแต่ว่าก็คงความเป็นนางเอกไว้ก็ดีค่ะ
แม่
อืม
ละครก็เยอะถ่ายแบบก็เยอะรับทรัพย์เยอะมากทำอะไรเอ่ยมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าปู
อืออ่า
ตอนนี้ก็มีนอกจากนี้มีเขียนหนังสือด้วยค่ะเขียนเองเกี่ยวกับโภชนาการและสุขภาพค่ะ
อ่าครั้งแรกป่ะคะลูก อืม
เออ
ก็เลยก็มีนัดกับบก.วันที่10ด้วยค่ะ
ปีหน้า
อันนี้คือโกยเงินทำอะไรหรือเปล่าปู
หนังสือเล่มแรกสำหรับเรา
แรกคือปูพูดจริงนะตอนช่วงนี้ปูเหนื่อยมาก
เออดูหน้าแบบหน้าเหนื่อย
ขนาดพูดยังเออ
ดู
มาก
แต่ว่าแต่ก็
เพลีย
มีความสุข
รู้สึกว่าแบบดีค่ะจริงๆไม่เหนื่อยไม่ควรบ่นเพราะเราก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
อืม
เราโชคดีแล้วก็
อืม
ที่เราได้ทำ
มีความสุขในทุกๆวันที่เรามีงานที่ได้ทำ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ก็เหนื่อยค่ะความรับผิดชอบเยอะช่วงนี้ค่ะ
อือหือ
แต่ว่าจะได้
มันเหมือนจะมีโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษไหมคะแบบว่ารับเยอะมากอะไร
เออให้คุณแม่หรือว่าซื้อบ้านอะไรไหม
เออ บ้านรถอะไรอย่างนี้มีไหมลูก
ลดได้แล้วอ่ะ
จริงๆถ้าเกิด ตลอดนะยิม
บ้านหลังใหญ่
จริงอยากจะเก็บเงิน ช่วงนี้เห็นเศรษฐกิจเห็นทุกอย่าง
อืม ค่ะ
ปูเป็นคนที่ไม่ได้นิยมวัตถุสิ่งของอยู่แล้ว ไม่ได้อยากจะได้อะไรอยู่แล้ว
อืม
ไม่ได้เป็นนักช็อปอยู่แล้ว
ค่ะ
จริงอยากจะเก็บเงินไว้วางในอนาคต
อ่ะแต่เราก็เป็นคนค่อนข้างประหยัดเมื่อปีที่แล้วก็เก็บปีนี้ก็เก็บกันอยู่
เจ็บ
อยู่อาจจะเก็บไปตลอดชีวิตเลยก็ได้เนี่ย
<laughs> เศรษฐีนีย่อมๆหรือเปล่าคะ
จริงๆอยาก เก็บเรื่อยๆค่ะ จริงๆ
อืม
อืม
เพราะมันไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ เรื่องครอบครัวเผื่อวันไหนพ่อแม่ป่วยขึ้นมาอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะก็
อืม อืม
ต้องเก็บเงินไว้
เป็นเศรษฐีนีเบาๆเนาะ
ค่ะ
เนอ
เออ โอเคไหม
แล้วถามถึงเรื่องรถนิดนึงเห็นบอกว่า
เออเรื่อง
อ่าเรื่อง
ได้รถแล
ลืม
รถ้
วยังไง
ยังไม่ได้รถนี่อยู่
เออยังไม่ได้นี่คือเขาซื้อให้หรือว่าอะไร
ยังไม่ได้
ยังไม่อุ้ย
รถยังไม่มา
ไม่ต้องซื้อนะเดี๋ยวซื้อเอง
แค่ไปช่วย
จอง
ใช่ไม่จริง
เลือก
ๆ นะ ของอะไรเนี่ยไม่อยากได้ให้เขาดีๆอย่างเงี้ยทุกวันที่เขาดีอยู่แล้วอ่ะแค่นี้หนูก็ดีใจพอแล้วค่ะ
เออ
อย่างงานเยอะอย่างนี้เรา
จองรุ่นไหนไว้คะรถอ่ะ
ฮะไม่ได้จองค่ะตอนนี้จะพูดจริง ๆนะคะไม่ได้มองรถไม่ได้จริง ๆสำหรับปูอะรถสปอร์ตจริงๆก็ไม่ได้อยากได้ค่ะ
อืม
อืม
เอาจริง ๆนะคะหนูอยากเก็บเงินอยากสร้างอนาคตให้หนูสบาย
เออ
จริงๆเงินจริงไม่ได้คิดอะไรเลยอยากทำงาน
อืมหรือว่ามีพี่เขา
อืม
อย่างงานเยอะขนาดนี้พี่เขาให้กำลังใจอะไรเราบ้างเอออยู่ข้าง
รับส่งอยู่แล้ว โอ้ย
จริง ๆสำหรับเขาเขาจะพูดว่า พอเรามีโอกาสได้ทำงานอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้ว เขาก็เป็นกำลังใจให้เขาไม่คือปูค่อนข้างปล่อยให้เขาทำงานด้วย ปูเป็นคนที่ไม่ตาม
อืม
ปูเชื่อใจเขามาก แล้วในเวลาที่ผ่านมาหลายปีที่ผ่านมาเขาพิสูจน์กับหนูว่าเขาเป็นคนดีจริง ๆ แล้วหนูไม่เคยต้องห่วงเขาเลย
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่า อยู่ด้วยกันแล้วพากันไปทางที่ดีช่วยๆกันทำงาน
อืม
จะได้มีอะไรดีเข้ามาในอนาคตของเรา ก็ดีนะ
เป็นอนาคตของเรา
ข้างหลังว้า
อ่ะ อีกสามเดือนอีก3
ว้าย
เดือนแล้วจะคิดจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือซื้ออะไรให้มาครบรอบนะ
เซอร์ไพรส์ครบรอบ3 ปีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครบรอบ3 ปีคือเดือน 6ค่ะ เดือน 6
อืม
อืม
แต่ว่า จริง ๆ อย่างที่บอกพวกเราเป็นคนที่ไม่ได้เน้นของขวัญไม่ได้เน้นอะไรมาก แต่ว่า จะเน้นให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ดีทำแบบพาไปเที่ยวกันไปถ่ายรูป
อืม
มีแผนต่างประเทศอะไรอย่างนี้ไหมคะน้องปู
ขอพี่โก้อยู่อ่ะ
แสดงว่าพี่โก้ไม่ปล่อยคิวให้ไง
โอ้ดีเลยใช่ไหม
ชีว่าพี่โก้ให้ขอเลย
ใช่ สงสัยต้องพานางไปด้วยอ่ะ
อ่า
ให้นางถ่ายรูปให้ลูก
เราอะไร
โอเค
วันนี้ใช่ไหมที่เรารับงานสำหรับรอเรือ
ใช่ก็เนี่ยแบบไปไหนก็ต้องพาไปด้วยแล้วล่ะ จะได้มีคิวไป
อ่าโอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424